Just pulled up to
ใส่บ่อยอยู่นะ เพราะว่าชุดแบบเนี้ยมันก็ดูอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น
เกงขาสั้นนะคะ ก็แบ่งเป็นสีแบบ
เขินหน้าของ Cherilon นะคะทุกคน
ตรงนี้นะคะ จะเป็นกางเกงขายาวเป็นขาวยีนอ่อนยีนเข้มดำครีม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ฟ้าจะพาเพื่อนๆไป vlog กันนะคะ แล้วก็เปิดตู้เสื้อผ้าด้วย เพราะว่าหลายๆคนนะบอกว่าเอออยากเห็นตู้เสื้อผ้าข้างหลังฟ้าเลยนะคะ ว่าฟ้าจัดตู้เสื้อผ้ายังไง แล้วก็มีของอะไร item อะไรเด็ดๆบ้างนะคะ แล้วก็จะพาไปคาเฟ่นะคะ โดยที่ฟ้านะคะจะมาสอนการถ่ายรูปนะคะ ให้สาวๆชอบก็คือสาวๆสามารถเอาคลิปนี้นะคะ ไปให้แฟนหนุ่มได้เลยว่าแบบเออเนี่ยเธอฉันจะต้องแบบถ่ายรูปแบบนี้นะประมาณนี้นะเป็นขั้นพื้นฐานนะคะ แล้วก็เดี๋ยว advance เนี่ยเราจะมาทำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะขอแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ข้างหลังแล้วก็ไปคาเฟ่กันค่ะ
I'ma make a better way. Hey, hey, better way. Oh, way. Mom and dad's only daughter, do I make you proud? Writing my life in lyrics.
นี่นะคะสองชุดที่ฟ้าคิดว่าจะใส่นะคะ ก็เป็นสีขาวแล้วก็สีครีมครีม beige beige แบบนี้นะคะ เพราะว่าคาเฟ่ที่เราจะไปนะคะ จะออกแนวสีแบบส้มๆ beige beige earth tone นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวลองกันเลยดีกว่าค่ะ
Yeah, put that on good when it gets hard. I stay on my job like no days off, so you can go on.
เดี๋ยววันนี้ขอแต่งหน้าเพิ่มนิดนึงเพราะว่า หน้าดูอ่อนปะ คือเวลาที่เราไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟ้าก็จะปัดแก้มแบบส้มๆแดงๆกว่าปกตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อถ่ายออกมาแล้วก็ดูเฮ้ยดูสุขภาพดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้คาเฟ่ที่เราจะไปจะออกแนวแบบว่าครีมครีมส้มๆเขียวๆอะไรอย่างงี้ เราก็เลยใส่ชุดสีขาวนะคะ เพื่อให้เข้ากับทุกอย่างดู safe ที่สุดนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าทุกคน คือหลายคนอยากให้ฟ้าเปิดตู้บ้าง เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะเปิดตู้ให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็สามารถไปติดตามที่ ไอ จี Youth underfaah ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ตู้แน่นมากแล้ว เดี๋ยวฟ้าจะปล่อยเสื้อผ้านะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเอาตู้มาให้ดูก่อนแล้วกันนะคะว่าอ่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตู้เสื้อผ้าของฟ้านะคะ ก็เป็นตู้แบบคล้ายๆ built-in แต่จริงๆอ่ะไม่ได้ built-in นะ มันเป็นตู้สำเร็จที่เราสามารถกะขนาดอะไรต่างๆได้นะคะทุกคน ตู้แรกนะคะก็จะเป็นเสื้อแขนยาวเอาไว้แบบว่า blazer อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เสื้อแขนยาวที่ใส่ไปต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ก็คือไม่ได้เปิดตู้นี้เลยนะคะทุกคน ต่อมา
นี่ชุดนี้นะคะ ตู้นี้จะเป็นแบบว่า เออมีความยาวลงไปถึงพื้นเลยนะคะ แล้วก็เก็บพวกผ้าปูที่นอน ผ้านวมต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเซ็ตทั้งหมดนะคะ แล้วก็เดรส แล้วก็จำสูตรประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอันนึงว่าเราชอบแต่งแบบไหน จริงๆเซตที่เป็นแบบสูทแบบเนี้ยก็เมื่อก่อนนะคะ ใส่บ่อยอยู่นะ เพราะว่าชุดแบบเนี้ยมันก็ดูเป็นทางการแล้วก็ไม่ทางการมากอะไรอย่างเงี้ย เวลาใส่ไป เออเขาเรียกงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูปังดีนะคะ แล้วก็ฟ้าชอบใส่พวกแบบ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นชุดที่แบบชุดเข้าคู่กันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าชุดจำสูทแบบที่ใส่อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเออไม่ต้องคิดอะไรเยอะใส่เข้าไปได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะแขวนแบบกางเกงเล็กๆน้อยๆ มาต่อที่ตู้นี้นะคะ จะเป็นตู้ที่แบบใช้ทุกวันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเสื้อยืดต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดนอนนะคะ
ตรงนี้นะคะจะมีสามลิ้นชักก็คือ ชุดชั้นใน ชุดชั้นใน แล้วก็บิกินี่นะคะ
ทุกคนรู้สึกไหมคะว่าชุดชั้นในเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ อย่างเช่นเราไปทำกิจกรรมต่างๆ ความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปงานต่างๆอ่ะ ถ้าเราแบบกางเกงเข้าวินหรือกางเกงแบบไม่กระชับอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพังนะ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าไม่สบายตัว แล้วก็มีความแบบไม่มั่นใจแบบว่าเฮ้ยเดินหนีบๆหรือว่าเดินแบบเอ้ยเออมันเสียบุคลิกภาพด้วยทุกคน แล้วเวลาที่ฟ้าไปทำกิจกรรม หรือว่าเวลาที่ไปงานสำคัญสำคัญนะคะ อย่างเช่นงานอีเวนต์ หรือว่าจะต้องไปเจอผู้คนมากๆอ่ะ ฟ้าจะเลือกชุดชั้นในที่แบบว่าใส่แล้วรู้สึกว่าวันเนี้ยปังแน่นอน และชุดชั้นในที่ฟ้าชอบใส่นะคะ ก็คือตัวนี้เลย เดี๋ยวหยิบให้ดู เขินหน้าของ Cherilon นะคะทุกคนทุกคนดูว่ามันเป็นแบบเอวสูงกำลังดี คือมันไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เข้าวินไม่ปีนก้น แล้วก็มีความยืดหยุ่นแบบดีมากอะทุกคนดูดิ แล้วที่สำคัญนะคะ ตรงเนี้ยมันไม่มีแบบรอยต่ออะคือบางกางเกงในที่แบบมีรอยต่อตรงเนี้ย คือมันจะเจ็บประมาณตรงเนี้ยค่ะทุกคนไม่ดีเลย แต่อันเนี้ยคือใส่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีความมั่นใจมีความกระชับมากๆเลยนะคะ และอย่างที่บอกนะคะว่าเขายืดหยุ่นมากๆ ก็คือใส่ได้ตั้งแต่แบบว่าอย่างฟ้าสะโพกแบบสามสี่อ่ะก็คือใส่ได้ตั้งแต่แบบสามสามถึงสี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ยได้เลยสี่สิบกว่าทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกว่าวันไหนที่สำคัญก็คือต้องใส่ตัวนี้เลย แต่จริงๆก็คือซื้อมามาเยอะมากนะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นสีครีมอ่ะมันก็ใส่ง่ายแบบว่าใส่ชุดสีขาวใส่กางเกงชั้นในสีครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่เห็นนะคะ ก็คือเรียกว่าแบบอุ่นใจมากนะคะ ตรงนี้นะคะนำเสนอมากเปิดให้ดูทีเดียวเลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกเสื้อแล้วก็กางเกงของฟ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าพวกใส่เดี่ยวเกาะอกต่างๆ เสื้อกล้าม เสื้อครอป แล้วก็เสื้อแขนยาวตรงฝั่งนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นกระโปรงกางเกงขาสั้นนะคะ ก็แบ่งเป็นสีแบบสียีนสีอื่นๆ แล้วก็สีขาวสีครีมนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นกางเกงขายาวเป็นขาวยีนอ่อนยีนเข้มดำครีม แล้วก็เป็นสีอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนคาเฟ่ที่ฟ้าพูดถึงนะคะ ก็คือเป็นคาเฟ่อยู่แถวแบบสุขาภิบาลห้า ตอนนี้เป็นเวลาแบบกี่โมงเนี่ยสี่โมงนะคะ แสงยังดีอยู่เลย คือฟ้ารู้สึกว่าแสงในพวกแบบสี่โมงห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแสงที่กำลังดีนะคะ ถ่ายรูปสวย ก็จะชอบออกมาช่วงเย็นๆ เดี๋ยวไปตามคนถ่ายก่อน มือกล้องสมัครเล่นมาแล้วค่ะ เราจะสอนไปพร้อมๆกันนะคะ
Mom and dad's only daughter, do I make you proud? Writing my life in lyrics.
ถึงแล้วนะคะทุกคน วันนี้ฟ้าสั่งเมนู sunrise นะคะ เป็นม็อกเทล ชอบกินม็อกเทลนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดกันคร่าวๆนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะแจกทริคนะคะในการแบบถ่ายรูปให้ดูแบบผู้หญิงชอบอะเออผู้ชายก็ดูคลิปนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟ้าบอกว่าฟ้าจะมาแชร์แอปนะคะ ที่ฟ้าเอาไว้แต่งรูปจะมีด้วยกันทั้งหมดสามแอปนะคะ ที่ชอบมากๆเลย อันแรกก็คือเหมือนแบบอาจจะเอาไว้แต่งแบบว่าปากซีดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแต่งนะคะ ก็คือ Beauty Plus นะคะ Beauty Plus ก็ชอบมาก อันนี้ก็คือแต่งส่วนใหญ่นะคะ มันก็จะมีแบบว่าบางอันอะรูปภาพอะมันมีองค์ประกอบที่แบบไม่ชอบ เราสามารถลบได้นะคะ ด้วย Snapseed เลยค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่แบบทุกรูปจะต้องผ่านแอปนี้นะคะ ก็คือ Lightroom นะคะ ก็เป็น เอ่อทำให้เราคุมโทนได้สวยมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะแบบย้อมทรงย้อมสีอะไรต่างๆนานานะคะ อืม นะเดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มนิดนึงนะคะ แล้วก็จะออกไปถ่ายรูปกัน เพราะว่าที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่แบบก็ไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่ามีหลายมุมให้เราเลือกมากๆ มีทั้ง indoor outdoor แล้วก็ rooftop นะคะ มีดาดฟ้าข้างบนด้วย ชอบนะคะ กฎข้อหนึ่งเลยนะคะ พยายามถ่ายรูปให้เท้านะคะ ชิดขอบล่างแล้วก็เหลือพื้นที่ด้านบนนิดนึง เพราะไม่งั้นนะรูปมันจะดูแน่นแล้วตัวเราเนี่ยตัวแบบเนี่ยจะดูตันนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลย
I'ma just lay back and crack this window. I've been doing my best.
กฎข้อที่สองนะคะ ก็คือถ่ายรัวๆไปเลย คือกดแบบตึ๊บๆตึ๊บกดรัวๆไปเลยนะคะ
Bit of good, I put that on God when it gets hard. I stay On my job, like no days off, so you can go forward with that broke mentality, jump on jealousy. My
และกฎข้อที่สามนะคะ คือถ้าขาไม่ยาวมากพอเนี่ย เราก็ปรับกล้องนะคะ ให้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด อะไรประมาณนี้ทุกคนค่ะ ยาวแน่นอนรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
I'ma make a better way. Hey, hey. Already got the world on me. Give a pretty
เดี๋ยวเราจะหามุมนิดๆนิดนึงนะคะ พยายามหาเงา เพราะว่าแสงและเงาจะทำให้รูปเราดูแบบ เฮ้ย ดูดี ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ
better way. Oh, way. Mom and dad's only
ข้างๆคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบว่าที่ขายต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะเราก็เดินไปได้นะ แบบว่า เดินถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เก๋ๆนะคะ
Approval constantly. When it's my truth, I
คนถ่ายนะคะ เขาก็จะถ่ายดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้าเรามีทริคให้เขานะคะ ส่งคลิปนี้ไปให้บรรดาแฟนๆ
It gets hard. I stay on my job like no days off, so you can go forward with that. Jump.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเทคนิคที่ฟ้ามารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นเทคนิคกันตายของฟ้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะแบบเพื่อนหรือแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องสอนประมาณนี้เลยคือพื้นฐานมากๆเลยนะคะ ก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ อย่างวันนี้ที่ฟ้าไปเดินนะ ก็คือสบายมากๆอย่างที่ฟ้าเคยแชร์นะคะ ถ้าวันไหนเราจะไปถ่ายรูปอะไรต่างๆนะคะ ใส่กระโปรงฟิตใส่กางเกงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ชุดชั้นในนะคะของ Cherilon นะคะ เป็นอะไรที่ฟ้ามั่นใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันยืดหยุ่นได้ดีอะทุกคน หรือว่าใครจะทำแบบกิจกรรม adventure ไปงานราตรี แล้วก็ใส่ชุดที่แบบรัดรูปอะไรอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าแบบ ต้องโดนนะคะ จริงๆ เพราะว่ามันใส่ดีจริงๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ